สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับยายดาค่ะ กับช่องยายดาพาเพลิน มื้อนี้ยายดาสิพาพี่น้องมากินอาหารทะเล อ้ายแมงวันก็ได้พี่น้อง หลายคัก มากินยำหอยแมงภู่ค่ะ อือพี่น้องตาแซ่บตาแซ่บผักข่อยมีหลายอย่างในพี่น้องมื้อนี้ ผักนำรั้วนำสวนข่อย พิเศษเพิ่มเติมก็คือนี่ ภูมิใจนำเสนอเลยพี่น้อง นี่แหม มักพริกหวานนี่ข่อยไปเห็นอยู่ตลาดมา ป๊าดมันหน่วยใหญ่เป็นตาหวาน เป็นตาแซ่บแท้ข่อยเห็นแต่เขาเจ้ากินแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้นน่ะ ลองเบิ่งกันนะซั้นดอก บ่เคยกินจักเที่ยแหม ลองเบิ่งกันน่ะ มาค่ะพี่น้องมา มาค่ะพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ อืมบางวันนี่ก็คือดังดีแท้หึจมูกดีแท้หอมตะไคร้หินๆพี่น้องเอ้ยใต้ร่มบักม่วงหม้องเก่า บรรยากาศร่มรื่นดีขนาด ไล่แมงวันก่อนพี่น้อง หลายคัก มะเขือเปาะน้อยมะเขือม่วง เข้ากันอำลำดีขนาดเลยบรรยากาศอากาศเป็นสีครึ้มๆเด้อมื้อนี้พี่น้อง ฝนสิตกอีกคือใดบุ เมื่อคืนฝนตก ฝนตกอย่างแรง ทั้งฝนทั้งลม ลมมากับฝนพี่น้อง ต้นกล้วยข่อยในสวนล้มระเนระนาดอยู่ แต่ต้นใหญ่ๆ คิดว่าสิหาหยังมาแกงใส่ดีซั้นเดะ แกงใส่หยวกกล้วยแหมพี่น้อง ลองเบิ่ง อืม มันหวานเนาะ คันพอเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บหวา รสชาติมันออกหวานหวานเนาะ มันสิมีกลิ่นพริกป่นนิดหน่อยแต่ว่ามันหวาน หวานกรอบเนาะ ส่ำพอข้อยเห็นเขาเจ้ากินคือกินเป็นตาแซ่บแท้ มันบ่มีรสเผ็ดพอเม็ดเลย มันแต่รสชาติหวาน มีรสเผ็ด กลิ่นพริกดอก กลิ่นพริกนิดนิด หวานหวานกรอบกรอบ เข้าท่าอยู่ตั่วล่ะพี่น้อง ผักข้อยก็หลายแนวคือเก่าเดะพี่น้อง ผักนำรั้วนำสวนข้อยนี่ล่ะ เข้าไปเก็บอย่างระมัดระวังเลยมื้อนี้ ไปแบบอย่างป้องกันตัวอย่างดีเลย ย้านถูกน็อกอีกมื้อนี้ เข้าไปเก็บแบบอย่างป้องกันตัวเลยมื้อนี้ เม็ดมันก็อ่อนอ่อน คันเรากินสดสดจั่งซี้มันบ่ขมเดะพี่น้อง มันสิเข้ากันกับส้มตำกับยำจั่งซี้มันสิรสชาติเข้ากันดีเดะ คันเราไปต้มไปแกงจั่งซี้ขม กินบ่ได้ มันน่าหยังน่ายแต่แมงวันแหละพี่น้อง มัน ดังดีแท้ล่ะหึ อืม หวานจ๊วยๆ ว่าแม่นมันสิแพงบ่แพงเด้อพี่น้อง หน่วยละยี่สิบบาท ลมเย็นส่วยๆอยู่เดะแต่ว่าข้อยร้อน ข้อยเผ็ด <laughs> ปูอัดพี่น้อง อืม หวานดีตั่วล่ะ มักสะตอ อืม เข้ากันดีอยู่พี่น้องเอ้ย กับเมนูนี้ก็ได้ กินได้กับทุกเมนูตัวนี้สะตอเนาะ มีความลงตัวทุกเมนู <laughs> นายแมงวันเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ หอยมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ไปซื้อหอยที่แบบเขา อุ๊ย แกะมาแล้วแหมพี่น้อง ที่เขาแกะเป็นแพ็กต้มใส่ถุงมาแล้ว ถุงประมาณละ สามขีดนี่ละมั้ง ถุงละหกสิบบาท เพราะว่าคันสิเอาแบบที่มันเป็นหน่วยมานั่น มันบ่ค่อยสดแหมพี่น้อง เวลาเรามาเฮ็ดกินน่ะมันต้องมีกลิ่น บ่แซ่บ อันนี้ที่เขาต้มมาแล้วเขาแพ็กถุงมาเขาฟรีซมาแหมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายดานี้ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้ว ยายดาก็ขอ กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าคลิปหน้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ